เช็คให้ชัวร์ก่อนนำผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่เหนื่อยง่ายขึ้นเครื่องบิน หากท่านมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจ หรือเพิ่งหายจากโรคปอด และยิ่งเป็นผู้สูงอายุที่เหนื่อยง่ายด้วยแล้ว เมื่อต้องเดินทางโดยสารเครื่องบินในระดับความสูงที่เพิ่มขึ้น ปริมาณของออกซิเจนในห้องผู้โดยสารจะลดลง ทำให้เม็ดเลือดแดงอาจไม่สามารถนำออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงเนื้อเยื่อในอวัยวะต่างๆได้เพียงพอ ส่งผลให้สมองและอวัยวะส่วนอื่นขาดออกซิเจนได้ แล้วเราจะทราบได้อย่างไรว่าจะสามารถเดินทางโดยเครื่องบินได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ หากผู้โดยสารมีความเสี่ยง โรงพยาบาลกรุงเทพ ศูนย์เวชศาสตร์การบินพลเรือน มีบริการทดสอบภาวะพร่องออกซิเจน หรือ Hypoxic Challenge Test ซึ่งจะมีขั้นตอนการตรวจดังนี้ การซักประวัติตรวจร่างกาย วัดความอิ่มตัวออกซิเจนที่ปลายนิ้ว ประเมินการทำงานของระบบหายใจ และประเมินสภาพผู้เข้าทดสอบ ตามมาตรฐานระดับสากล เป็นการจำลองสภาพอากาศในห้องโดยสารเครื่องบินพาณิชย์ที่ปรับความดันอากาศให้อยู่ในระดับ แปดพัน ฟุต โดยทั่วไปคนปกติสามารถเดินทางโดยสารได้อย่างปลอดภัย ใช้เวลาอย่างน้อย สี่สิบห้า นาทีโดยประมาณ สำหรับผู้มีความเสี่ยงหรือมีความกังวลที่ต้องเดินทางด้วยเครื่องบิน แนะนำให้เข้ารับการทดสอบเพื่อเตรียมความพร้อม และลดความเสี่ยงในการเดินทาง เพียงเท่านี้เราก็จะมั่นใจในการเดินทางโดยสารเครื่องบินอย่างปลอดภัย